เตาเพิ่น จากเข้าเจ้ามีอันแบบเป็นตำบลเป็นเข้าเจ้าเอื้อนอยู่ใน ไทยบ่เออบ่ลาวิสาดินฟรู
Okej.
อ่า วิสาวิสาดินฟรู
Okej, ja. Ja,
เอ็นนั้นเออ
det visar sig jämföra.
เออ อ๋อ ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นน่ะ ต้นพริก เออ ขึ้นฟีดไปหาให้ได้เห็นเนาะจ้าเนาะ ก็เปิดไว้ตั้งโดนอันแม่เลื่อนกะแล่นตามหาลูกเรือแล่นตามหาน้ำมันละเออเดนเดนสู้ละเด้อ
Ja, det är den som stora, ja. Det
เออสู้ละ
höga, ja.
เอออีเอออินเตอร์ซัมมาเดนไทยไทยไทย
Nej.
เกียงแท้ปลูกทุก <laughs> ปลูกอยู่ต่างแดนจ้าปลูกปลูกเพราะเขาหาวิธีแม่ แล้วหลานเอิ้นย่าจ๋าย่าจ๋าก็เลยสิติดปากเจ้าของ <laughs> อันนี้ก็ต้นผักโหมด้วยจ้าพี่ยุทธต้นผักโหมบ้านเฮากัน เพราะว่าไอ้แม่เลื่อนเช่าที่สองแปลงค่ะพี่สองล็อก ล็อกละเก้าร้อยค่ะ หัว อันนี้ต้น <laughs> นี่ต้นพริกกระเทยต้นหนึ่งด้วยจ้านี่เห็นว่านี่ บ่ออกดอกออกหมากน้ำมูเลยงามงามสูงโดค่ะพี่ นี่พี่นักการและเพื่อนๆทุกคนนี่ต้นอะโวคาโดนะคะสามต้น นี่สามต้นจ้านี่ ต้นอะโวคาโด ผักโหมบ้านเฮ้าละจ้านี่ <laughs> เพจไร่อ้อยสวัสดีทักทายครับ จากอันพี่ยุทธด้วยจ้านักการเนาะจ้าเนาะ นะคุณพริกกับมีจ้าเห็นบ่เห็นคุณพริกบ่จ้า เออ
Silverlök hade jag några stycken och min fru hade några.
อ๋อ อืม อ๋อ เดี๋ยวบ
Rö rödlök.
อ๋อ <laughs> บ่ได้เขียนตอบคอมเมนต์กับบ่ว่ากันเนาะเอาเขียนทักทายกันเด้อจ้าเด้อเข้ามากันพี่ๆน้องๆเอาแม่เลื่อนสิผ้าอันอันหดสวนมา นี่ เด้อทักทายกันเด้อจ้าเด้อ เพจไร่อ้อยทักทายกันกับพี่ยุทธเด้อจ้า อันนี้กับผักกาดชอยผักกาดจีนจ้าอันนี้แล้วหลานเอิ้นย่าจ๋าย่าจ๋าก็เลยสิติดปากเจ้าของ <laughs> อันนี้ก็ต้นผักโหมเด้อจ้าพี่ยุทธต้นผักโหมบ้านเฮา
Det verkar vara som någon gillar och uppe på vänster den avgasorna.
Ja, samma här. Den var, femman var på nätet.
Hur många dagar är, är mat det eller hela dag jag orolig det vänta.
Ja, ja, okej. Jag ställer det så,
Ja. Ja.
så jag ska iväg och hämta lite lök och grejer.
Ja. Ja, ja. ก็ตา
Jag ska på landet.
เอออันนี้อัน อันนี้ผักหญ้าตั๊กแตนจ้านี่ เห็นบ่นี่เนาะอันนี้มะเขืออันแม่นจ้ามีความสุข <laughs> บ่ได้เขียนตอบคอมเมนต์กับบ่ว่ากันเนาะเอาเขียนทักทายกันเด้อจ้าเด้อเข้ามากันพี่ๆน้องๆเอาแม่เลื่อนสิผ้าอันอันหดสวนมันกะมันกะมันกะแพงเฮากะเฮาก็เลยเฮ็ดกินเอง <laughs> อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดแต่ว่าผักบุ้งเนี่ยปลูกง่ายอยู่ปลูกเที่ยเดียวนี่ก็อันนี้เลยปลูกเที่ยเดียวนี่เพิ่นกะอันได้ตัดตลอดจ้าคันเฮาเพิ่นน่ะพี่น้องเอาผักสวนครัวรั่วกินได้สิ่งสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนำเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งวิถี
Äntligen är
พวกเสือไอ้พิมพ์อินนั้นเข้ามา ยันปลาอุยออุลุลีเดดมเฮียงนะเด
Nej, det är bra.
แว่นตา
Han har ju på sig.
ยอยอยอขออภัยเด้อค่ะพี่น้องพี่พี่น้องๆทุกคนเดี๋ยวแม่เรื่องก็สิตามไปที่หลังเนาะค่ะเนาะจังค่อยพอจังค่อยพบกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ้างแวะเวียนมาทักทายกันได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าโอ้ยออกนี้แล้วคือใดเนาะแม่เลื่อนค่าตาเฮ็ดธุระอย่างอื่นอยู่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ไปกฐินบ้านเฮาแม่พี่น้องจ้าคุณน่ะเห็นบ่พี่น้องอันนั้นทั่วหมู่เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเพิ่นก็ผ่านเบิดแล้วแม่เลื่อนก็ยังอยู่ผู้เดียวบ่ทันได้ผ่าน <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าก็ค่อยเป็นค่อยไปราคาเฮ็ดให้มีความสุขอันเจ้า <laughs> แม่เลื่อนสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> ไม่ได้เห็นนายเห็นแต่สวนผักนะพี่เนาะขออภัยเด้อค่ะพี่น้องพี่พี่น้องๆทุกคนเดี๋ยวแม่เลื่อนก็สิตามไปที่หลังเนาะค่ะเนาะจังค่อยพอจังค่อยพบกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็
Ja, skitsamma. Och den är ju på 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 pengar och på vid
Ja.
มีฮอดคุณเลิศคุณเด้จ้าคุณนั่งเลิศคุณเด้จ้าพี่น้องจ้า คุณนั่งเลิศเพิ่นก็บ่ค่อยงามคือบ้านเฮาดอกเพราะว่าเพิ่นอันเฮาคือกันเด้จ้ามันจึงบ่ค่อยงาม อันนี้มีแตงมีอันอันฟักทองลูกนึง <laughs> นั่นลูกเม็ดเพิ่นก็ใกล้สิพ่อทำพันธุ์แล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เอาบัดนี้ พุ่นน่ะ เบิ่งทั่วเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น ทั่วเอาไว้เท้าบ่ได้ตีทางนี้ฝนตก <laughs> พี่ยุทธจ๋าอันอยู่นี่ฝนก็ตกอยู่ได้ค่ะพี่ยุทธแต่ว่าอันอันอยู่นี่เพิ่นนั่น แม่ไทย <laughs> เก่งแท้ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ อัน ขอบคุณมากๆค่ะคุณเพจวิถีไร่อ้อยค่ะที่มาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ พี่ยุทธพี่ยุทธขอบคุณค่ะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพราะว่าไม่เลื่อนสิพาหดสวนเนาะบัดนี้เนาะสิพามาเบิ่งสวนน้ำกันอ่ะ มีผักกาดหน่อยมีผักซี่จ้า วัน เฮาสิจัดสรรหาคลิปอันใดไม่พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นก็สิถือใจเฮาก็พยายามแล่นค้นหาอยู่จ้า <laughs> จ้าอยู่ทาง ขะสั้นก็บ่ได้ป้าสิพาเข้าสวนพริกบัดนี้ สิพาเข้าสวนพริกเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งสวนพริก
Vi säger att hon nu, det är
ก็เอาฝุ่นมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้องเนาะเฮาหดลดลดน้ำมันก็ขึ้นเองค่ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาก็จะได้เก็บอยู่ตลอดจ้า ผักฝรั่ง จ้ะ นี่ จากกันไปเนาะกับพี่ยุทธน่ะเนาะเศร้าไรอ้อย รู้จักกันไปจ้าทักทายกันเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังแรงใจมาเปิดหูเปิดตาให้เนาะมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องมันต้องซอยกันแม่นบ่ คือเพิ่นว่าล่ะหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเพิ่นว่า ไม่
Kommer. Jättebra, jag tror, ja, jag vet inte om hon, om hon har den, för hon hade en väldigt.
น้องเอามาใส่แล้วเฮามาตักหดพี่น้อง เฮามาหดแล้วคันเฮามีสเปรย์เฮาก็ใส่สเปรย์ฉีดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหมากดกดกพี่น้อง ฮัลโหล
Nej.
Det jag lämnar ni också det. Bara två stycken. Och annan jag lämnar inne också.
Ja, jättefint.
Hälsa.
ท่านข้อมือ <laughs> ท่านข้อมือ <laughs> ขอบคุณค่ะ ครับผมวิถีชาวไร่อ้อยวาสันพินัก ว่าเฮ็ดกระเด็นอิงเครียนบ่บ่บ่เฮ็ดกระเด็นได
Nej, det var,
Han frågar mig om grejer.
det var frugan som...
Det...
ปลาปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกจ้า บัดเฮาโหดเงาเพิ่นแล้วเฮาก็โหด ดอกโหดยอดเพิ่นเนาะจ้าเนาะแล้วก็
Ja.
อืม
Okej.
Ja.
อืม
Jag får testa,
Try the rice.
เออสมอกะ
ja.
Ja, tack så mycket.
<laughs> บาชกุด เริ่มมาเม็ดเบิ่งซอ
Det var gratis, har vi mig alla grönsaker säger du.
เออ
Du stoppar i det.
เอาขนาดตัดไปแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งหมู่แบ่งพวกเบิ่นเราได้จ้าเนี่ย
Ja.
เดี๋ยวสิเอาเด็กให้น้ำเดียวเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนบ่ได้